พาราณสีเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคาอันศักดิ์สิทธิ์มาช้านาน เป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีตั้งแต่ก่อนพุทธกาล มีพระราชาผู้ครองนครนามว่าพระเจ้าภูมิทัตหรือพระเจ้ากาสิราช ที่นี่เป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญเช่นผ้ากาสี และเครื่องหอมแก่นจันทร์เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมสูงสุด ป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็ตั้งอยู่ในตำบลสารนาถเมืองพาราณสีและอยู่ห่างจากแม่น้ำคงคาประมาณ 8 กิโลเมตร เป็นสถานที่ที่มีฤาษีมาชุมนุม และเป็นเขตราชอุทยานที่พระเจ้ากาสิราชประกาศให้เป็นเขตอภัยทานแก่ฝูงสัตว์ต่างๆ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้2 เดือน ได้เสด็จถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันเพื่อพบปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ผู้ซึ่งเคยบำเพ็ญทุกรกิริยามาร่วมกัน เพื่อต้องการนำหลักธรรมที่พระองค์ได้ค้นพบมาเผยแผ่ให้ทราบ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าพบกับปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 เรียกว่าเจ้าคันธีสถูป ซึ่งพระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่พระพุทธองค์ทรงพบกับปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 เป็นครั้งแรกหลังการตรัสรู้ เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 เห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาแต่ไกล ได้ตกลงกันว่าจะเพิกเฉย พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว และเดินทางเพื่อหวังจะแสดงธรรม ปัญจวัคคีย์ไม่เชื่อและได้โต้แย้งกันถึง3 ครั้ง ด้วยอานุภาพของพระวาจาจริงของพระองค์ทำให้ปัญจวัคคีย์ระลึกเห็นตาม หันมาสนใจและขอให้แสดงธรรมโปรดพวกตน
ทีนี้พูดถึงปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 ซึ่งมีโกณฑัญญะ วัปปะภัททิยะ มหานามะอัสสชิเนี่ยทั้ง 5 คนระหว่างที่อยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวันพอรู้ ได้ยินข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมาเนี่ยก็ตกลงกัน ว่าจะไม่ลุกขึ้นต้อนรับแต่ว่าความที่เคยดูแลพระเจ้าอยู่นานพอพระเจ้าเสด็จมาถึงจริงๆเนี่ยทั้ง5ท่านก็ลืมกติกาที่ตกลงไว้ก็รับบาตรก็ดูแลทุกอย่างพอพระเจ้าตรัสบอกว่าพระองค์เนี่ยบรรลุธรรมแล้วเธอจงเงี่ยหูฟังเนี่ยทั้ง5เนี่ยไม่ยอมรับพระเจ้าตรัสอยู่ถึง3ครั้งก็ยังไม่ยอมยังไม่พร้อมที่จะฟังพระเจ้าก็เลยตรัสถามว่าพระองค์เคยตรัสอย่างนี้เหรอ ที่ผ่านมาพระองค์ไม่เคยตรัสแบบนี้เลยณวันนี้พระองค์บรรลุความเป็นพระสัพพัญญูพระเจ้าแล้วขอให้จงเงี่ยหูฟังเถิด
เมื่อพระพุทธเจ้าได้นำพาเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 มาถึงใจกลางป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรกเป็นปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร หรือพระสูตรว่าด้วยการยังธรรมจักรให้เป็นไป หรือว่าด้วยการหมุนกงล้อธรรม
แล้วพระองค์ก็แสดงธรรมที่ปัจจุบันเรารู้จักกันในคำว่าธรรมจักรกับปวัตนสูตรแปลว่าพระสูตรที่ว่าด้วยการยังจักรหรือกงล้อแห่งธรรมให้เป็นไปเป็นครั้งแรกที่พระองค์ประกาศ ทำให้โลกได้ยินว่าธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยคืออะไร
การแสดงปฐมเทศนาทำให้ท่านโกณฑัญญะหัวหน้าคณะปัญจวัคคีย์ได้ดวงตาเห็นธรรมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งเหล่านั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา และได้อุปสมบทเป็นภิกษุด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาเป็นการบรรลุธรรมขั้นโสดาปัตติผลตรงกับวันเพ็ญเดือนอาสาฬหบูชาขึ้น15 ค่ำเดือน 8
สนับสนุนโดย สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ